วันนี้นะครับจะพามาดูข้อมูลนะครับอากาศที่สวนของผมกันนะครับในช่วงระยะเวลา 7 วันที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นไหมฮะเริ่มต้นมาเลยตั้งแต่วันที่ 29 30 31 1 2 3 4 นะครับ ใน 7 วันนี้นะครับจะเห็นว่ามีข้อมูลเพียงวันเดียวนะครับก็คือช่วงของวันที่ นะครับ 29 เข้ามาวันที่ 30 นะครับที่ฟ้าเปิดมีแดด นะครับฟ้าเปิดมีแดด เส้นสีเขียวนี่ก็คือเส้นความชื้นอากาศนะครับที่ว่าลงมาใกล้สัมผัสได้สัมผัสกับเส้นอุณหภูมินะครับเส้นสีส้มนะครับ คือเส้นของอุณหภูมิ ในช่วงกลางวันเนี่ยอุณหภูมิจะสูงนะครับแดดร้อนอุณหภูมิสูงแน่นอนครับความชื้นอากาศก็จะลดต่ำลงมา มีเพียงวันเดียวเลยนะครับที่ทั้งสองเส้นนี้มาสัมผัสกัน วันอื่นๆนะครับส่วนวันอื่นๆนี่เห็นไหมครับ ห่างกัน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 หมายถึงว่าฝนตกความชื้นในอากาศสูงนะครับแสงแดดน้อย มันก็ส่งผลให้เราเห็นถึงตรงนี้เลยนะครับตรงเรื่องของค่า VPD นะครับ เห็นไหมครับว่า มีเพียงวันเดียวจริงๆนะครับ ที่ดูสวยงาม นอกนั้นเนี่ยเห็นไหมครับค่า VPD ต่ำมากนะครับซึ่งค่า VPD ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับพัฒนาเติบโต สามารถดูดซับน้ำดูดซับธาตุอาหารไปใช้ในการเกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ในค่าประมาณ 0.5 ถึง 1.5 ไม่เกินนี้นะครับ 0.5 ไม่เกิน 1.5 แบบนี้นะครับเห็นไหมความชื้นอากาศต่ำความชื้นอากาศสูงนะครับความชื้นอากาศสูง ไม่เหมาะเลย ทีนี้ ที่ผมมาให้ดูเรื่องนี้เพราะอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังเริ่มจะ รัดใบนะครับ แต่ละสวนเนี่ยก็อยากจะใส่ปุ๋ยกระตุ้นให้เกิดการแตกใบ นะครับใส่ปุ๋ยเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่เนี่ยมันมีสภาพเป็นของแข็งนะครับ เราใส่ปุ๋ยไปปริมาณสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับทุเรียนอายุ 6 ปีนะครับทุเรียนอายุ 6 ปี เราใส่ปุ๋ยไป 1 กิโลกรัม นะครับทุเรียนอายุ 6 ปีเราใส่ปุ๋ยไป 1 กิโลกรัมเท่ากับว่าแน่นอนครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับมันก็จะทำให้ค่า pH ดิน drop มาทันที แน่นอนครับความเข้มข้นของสารละลายปุ๋ยเนี่ยที่สัมผัสความชื้นแล้วปุ๋ยละลายเนี่ย จังหวะนั้นรากยังไม่สามารถดูดซับธาตุอาหารไปใช้ประโยชน์ได้ มันก็ต้องรอให้ค่อยๆความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยค่อยๆเจือจางเจือจางเจือจาง ไปอยู่ในระดับที่เหมาะสม แน่นอนสมมุติว่าเราหว่านปุ๋ยวันนี้นะครับ ที่อากาศดี ปุ๋ยค่อยๆความเข้มข้นของสารละลายค่อยๆเจือจางเจือจางเป็นยังไงครับ วันที่3ความเข้มข้นค่อยๆเจือจางแต่เจอ ฝนตกชุกต่อเนื่องตึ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 งหมายถึงอะไรครับหมายถึงสารละลายปุ๋ยที่เรา หวังว่ามันจะใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ย มันก็ถูกน้ำฝนเนี่ย ชะล้าง ไหลบ่าซึมลงดินลงไป กลายเป็น ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมถึงเน้นย้ำนะครับในจังหวะนี้ที่ปีนี้ปุ๋ยแพงมาก การใช้ปุ๋ยในแต่ละครั้งเนี่ยจึงควรทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆ แล้วก็หาจังหวะที่เหมาะสมจริงๆในการใส่ปุ๋ยไม่เช่นนั้นแล้วนะครับปุ๋ยราคากระสอบละ 2,000 2,000 กว่าบาทเนี่ย ท่านจะใช้ได้ประโยชน์น้อยมาก นะครับน้อยมากๆจากการใส่ปุ๋ย รอนิดนึงดีกว่าครับรอให้ฟ้าเปิดจังหวะดีๆแล้วค่อยใส่ปุ๋ยกันนะครับสวัสดีครับ